อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารจากช่อง Samurai Thailand นะครับ ทุกสิ้นเดือนเรามีการจับรางวัลแจกดาบคาตานะหนึ่งเล่มสำหรับท่านที่ติดตามช่อง Samurai Thailand ครับ
สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมมี ชิราซายะแปดเหลี่ยมนะครับเป็นไม้ส่วนนอกนะครับผมส่วนใบดาบนะครับจะเป็นเหล็ก T10 กับ hamon ลายตรงนะครับหรือว่า suguha นะครับผมโอเคครับตามมาดูกันเลย ก็แบบเดิมนะครับจะมาในแพ็กเกจกล่องบุปผาแบบนี้นะครับเนาะ แล้วก็เปิดข้างในมานะครับก็จะมีใบ cer ของโนบุนากะนะครับ ก็จะระบุชนิดของเหล็กนะครับคาร์บอนนะครับ T10 นะครับ suguha นะครับเนาะแล้วก็เป็นแบรนด์โนบุนากะนะครับปีที่ผลิต สองพันยี่สิบ นะครับ โอเคครับ ก็จะมีน้ำมันโซจิเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พิเศษที่มีถุงมือนะครับ ชุดนี้จะมีถุงมือไว้สำหรับทำความสะอาดนะครับเป็นถุงมือผ้านะครับเนาะสามารถซักได้นะครับ แล้วก็เรามาดูที่ตัวดาบกันนะครับ ตัวดาบนะครับจะเป็นชิราซายะนะครับทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ฝักและด้ามจับทำจากไม้สนนอกนะครับเป็นสีเนื้อไม้เลยนะครับสวยงามเลยนะครับ เนาะหุ้มด้วยถุงพลาสติกมานะครับจะมีเขาควายกันกระแทกสามจุดนะครับจะเป็นเขาควายสีดำนะครับกันกระแทกตรงฝักและก็ด้ามจับนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเขาควายเหมือนกันนะครับตรงใส่หมุดนะครับ สวยงามเลยเนาะ โอเคมีหมุดสองตัวนะครับหมุดไม้ไผ่สองตัวนะครับ เรามาดูใบดาบนะครับ ใบดาบนะครับจะเป็น เหล็ก T10 นะครับเหล็ก T10 ไม่มีร่องเลือดนะครับแบบนี้เลยเนาะ เห็นไหมครับเป็น hamon ลายตรงนะครับหรือว่า suguha นะครับแถมพิเศษขัดขุ่นนะครับ สวยงามเลยนะครับปลายดาบลับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ สันหนาอยู่ที่เจ็ดมิลเนาะ เปิดคมแล้วนะครับใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับเหล็ก T10 นะครับ ฮาบากิเป็นทองเหลืองนะครับตราโนบุนากะ เป็นแกะ ล่องลงไปเลยนะครับในฮาบากิเลยนะครับเนาะ ลาย hamon แบบนี้เป็นลาย hamon เก่าแก่เลยนะครับ เนาะลาย hamon ลายตรง เป็นลาย hamon ที่คลาสสิกเลย นะครับ ผมชอบมากเลยนะครับเป็นลาย hamon ตรงแบบนี้คัดดูคลาสสิกดีนะครับเหมือนกับ ใบดาบของญี่ปุ่นเลยนะครับเนาะเป็นลาย hamon ตรงแบบนี้ โอเคครับเล่มนี้จะราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับเนาะฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับเนาะ โอเคครับ ก็มีมาอยู่ประมาณห้าเล่มนะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสี่เล่มแล้วนะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามานะครับเนาะ เข้ามาดูรูปเข้ามาชื่นชมกันก่อนได้นะครับ โอเคครับ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เป็น T10 ขัดขุ่นนะครับ hamon Suguha นะครับ โอเคครับ วันนี้ Samurai Thailand ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับ วันนี้ Samurai Thailand ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ